The Suicide Squad เป็นหนังที่เจมส์กันกำกับ แล้วก็ย้ายจากดิสนีย์มาหนีมากำกับให้ Warner Brothers เฉยเลยนะครับ หนังแทบจะไม่ต้องบอกแล้วฮะผมว่าหลายคนดูตั้งแต่ตอนเข้าโรงแล้ว ยิ่งกว่านั้นหลายคนดูก่อนเข้าโรงด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ตั้งแต่มันเริ่มฉายเนี่ย เราก็ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างเกี่ยวกับ The Suicide Squad มาโดยตลอด ผมไม่รู้ผมโชคดีหรือว่าผมไม่ได้อยู่ใน TikTok หรือว่าผมไม่ได้มีเพื่อนที่ spoil หรือยังไงไม่รู้ครับ แต่ผมรอด Suicide Squad มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ผมไม่โดน spoil เลยแม้แต่น้อยครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในหนัง ทุกคนที่อยู่รอบตัวที่ดูแล้วไม่มีการเผยหรือว่าไม่ได้หลุดอะไรออกมาบอกเลย ดังนั้น อารมณ์ในการดู The Suicide Squad ณวันนี้ที่มันเข้ามาฉายทางสตรีมมิ่ง เอช บี โอ Go เนี่ย โอ้ ผมได้ดูแบบสดๆ ซิงๆ เลยครับคำว่าได้ดูแบบสดๆ ซิงๆ คืออะไร คือได้ดูหลังจากที่ได้ดูสื่อโปรโมทมันนะครับ เขามีการทำโปสเตอร์ตัวละครตัวอย่าง ผมทำ Trailer Talk ด้วยนะครับ ตัวนั้นจะต้องเป็นอย่างนั้น ตัวนี้จะต้องเป็นอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นยังไง ใครจะเป็นยังไงบ้าง เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นแบบไหน โอ้เราก็คาดเดาอะไรไว้ต่างๆ นานาเต็มไปหมดครับ พอจะเห็นเค้าลางของหนังบ้างพอสมควร แต่ว่าพูดตามตรงว่าดูแต่ตัวอย่างก็ยังจับไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่า เอ๊ะเจมส์กันแกจะเอายังไงกับไอ้ไอ้ไอ้ทีม Suicide Squad ครั้งนี้แบบ เออแกจะทำมันออกมาอีท่าไหนวะ เพราะว่าเราย้อนกลับไปเนี่ย ตัวเจมส์กันก็เคยทำหนังที่เป็นการเป็นการรวมทีมของตัวละครแบบซูเปอร์ฮีโร่แบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นแกทำ Guardians of the Galaxy โอ้ยซูฮกมากเลยครับ ตอนทำแกทำ Guardians of the Galaxy เนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนหนังโปรโมทอะเราไม่สนใจเลยครับ เราไม่รู้จักใครเลยสตาร์หลงสตาร์ลอดที่ไหนวะ ทีมอะไรวะเนี่ยการ์ตูนการ์ตูนมาเวลที่ไหนทำไมมีมีต้นไม้ด้วยทำไมมีแรคคูนอยู่ในทีมด้วย มันจะสนุกเหรอวะ เราก็สนใจแต่เออไอออนแมนเราเคยเห็นหน้าในการ์ตูนอยู่บ้างเอ่อทอเทพเจ้าสายฟ้าเราเคยดูแอนิเมชันตอนเป็นเด็กอยู่บ้าง อะไรแบบนั้นครับ แต่ไอ้ Guardian ไม่รู้จักเลย ปรากฏว่าแกทำแล้วมันสนุกมากๆ โอ้โห ถ้า Guardian สนุกได้ขนาดนั้นเนี่ย แล้วตอนแกย้ายมาทำ Suicide Squad ให้ Warner แกจะออกอีท่าไหน ผมต้องบอกว่า Suicide Squad ที่เจมส์กันทำมา มีความคล้ายคลึงกับสิ่งที่เดวิดเอเยอร์ทำ Suicide Squad ภาคแรกครับ คล้ายคลึงตรงไหน โปรโมทดีมาก โอ้เราต้องยอมรับครับว่าไม่ว่าหนังเดวิดเอเยอร์ทำเอาไว้ตอนนั้นจะแย่ขนาดไหนก็ตามเนี่ย Suicide Squad หนึ่ง เป็นหนังที่โปรโมทดีมากครับ Direction ของ Art Design ต่างๆ ตัวละครโปสเตอร์ การตัดตัวอย่าง การทำ Art Direction โปสตงโปสเตอร์ ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบมากครับ ทำให้เราเกิดความคาดหวัง แล้วหนังก็ โอ้โหเล่นเป็นโจ๊กเลยฮะ Suicide Squad ภาคแรกนะครับ พอมาภาคนี้เนี่ย ผมใช้คำนี้ฮะ ผมจะไม่เล่าว่ามันเป็นเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนน่าจะรู้แล้ว ผมจะใช้คำนี้ได้เลยครับว่า Suicide Squad คือ หนังซูเปอร์ฮีโร่ของเจมส์กันในแบบที่เราได้ดูสิ่งที่เจมส์กันไม่ถูกห้ามทำ ไม่ถูกห้ามทำเหมือนที่ทำให้กับดิสนีย์หรือว่า Marvel Studio ครับ ผมว่าตอนเจมส์กันทำให้ดิสนีย์หรือว่า Marvel Studio เนี่ยต่อให้แก มีอิสระคือเควินเฟกีก็ชอบโม้เนาะว่า เราก็ให้อิสระเยอะนะครับเจมส์กันนี่ก็ดูได้รับอิสระแล้วก็ดูเป็นตัวของตัวเองในการทำการเรียนมากๆนะ แต่ผมว่าแกก็มีหลายๆอย่างที่ คือแกก็ไม่ได้เป็นคนใสแจ๋วแบบทำหนังดิสนีย์แบบนั้นเนาะเราก็เห็นอยู่ฮะว่าแกก็มีความ ในฐานะคนทำหนังเนี่ยแกก็มีความเป็นคนทำหนังที่แบบ บ้าๆบอๆโหดๆเถื่อนๆอยู่เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูงานเก่าๆของแกแกก็เกิดมาสายหนังแบบเลือดสาดพอใช้ได้นะครับ ดังนั้นตอนที่อยู่ในการเดียนเนี่ยแกไม่ได้ใช้ แกไม่ได้ใช้ความเป็นผู้กำกับหนังโหดเลือดสาดแบบนั้นเลยครับ แต่เมื่อมาอยู่กับวอร์เนอร์เนี่ยผมจำได้เคยอ่านบทสัมภาษณ์แกบอกว่าวอร์เนอร์บอกว่า มิสเตอร์เจมส์ you อยากทำอะไรทำเลยไม่มีข้อห้ามแกทำจนหนังกลายเป็นเรท อาร์ นะครับและสิ่งที่ทำให้เรา ผมไม่แน่ใจจะใช้คำว่ารู้หรือไม่รู้ดีนะฮะน่าจะใช้คำว่าไม่รู้ดีกว่าสิ่งที่ทำให้เราไม่รู้ว่าหนังเรื่องนี้จะเอายังไงกับเราต่อจากนี้ไปก็คือฉากเปิดเรื่องครับ Suicide Squad ของเจมส์กันเจ๋งมากเพราะว่าหนังไม่มีเยินเยอะเลยครับ เปิดมาก็ ไม่มีกระทั่งเกริ่นนะครับหนังห่าอะไรประทานโทษหนังบ้าอะไรไม่มีกระทั่งเกริ่นน่ะไม่มีแบบว่าติดนิดอ่ะเป็นช่วงต้น introduction โปรลง prologue บรรยายบรรยากาศเดี๋ยวจะจะได้ดูไม่มี ปุ๊บปั๊บแล้วปัดเข้าภารกิจเลย <laughs> ซึ่งผมต้องบอกว่าฉากยกพลขึ้นบกฉากแรกอะ ที่มันขึ้นชายหาดกันนะครับ ประธานโทษต้องใช้คำว่าเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> คือ คือผมไม่รู้แล้วฮะว่าหลังจากนี้หนังจะเกิดอะไรขึ้น คือมันเล่นอย่างนี้เลย มันเล่นอย่างนี้เลย แล้วหนังก็ดำเนินไปสู่หนังที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาดังนั้นในฐานะคนดูที่เราผมว่าผมว่าเราไม่น่าเดาได้ป่าวะ เออมันแบบพอมันออกหลอกมันออกแบบนั้นแล้วอ่ะมันฮะอะไรวะเนี่ยเอาอีห่านี่กระโดดเกาะเฮลิคอปเตอร์เอาไอ้นั่นเอาหน้ามันกลายเป็นแบบนั้นเลยเอาเออไอ้นี่ไอ้อย่างนั้นอย่างนี้ อะไรวะเนี่ยพอเขาทำสิ่งนั้นปุ๊บเนี่ย เราไม่รู้จะเราไม่รู้จะแบบจะวางตัวตรงไหนเลยครับ ว่า แล้วหนังมันจะออกยังไงวะแล้วมันจะไปยังไงต่อวะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป หนังมีองค์ประกอบที่เล่าเรื่องคล้ายๆจะเป็นแบบ หนังเพี้ยนๆเหมือนในเวลาโรเบิร์ตโรดริเกซทำพวก Grindhouse นะครับทำไอ้ซอมบงซอมบี้อะไรแบบเลอะเทอะอย่างนั้นน่ะมีความจะไปทางนั้นอยู่ฮะเออมีความจะไปทางนั้นอยู่แต่ แต่ก็ยังมีทรงของการเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่อยู่ เออคือเก่งมากฮะ คือต้องบอกว่าเจมส์กันเนี่ยแหมน้ำหนักมือดีมาก มันแบบ จะไปทางเพี้ยน แต่มันก็ยังดึงเอาไว้ใน mainstream ได้แบบ นิดๆนะฮะ นิดๆ ไม่หลุดเกินไป แต่ก็หลุดพอที่จะทำให้เราแบบ คือไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนต้นเรื่องเนี่ย จริงๆแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นรู้สึกกับอะไรยังไงนะฮะ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมตกใจและผมเฮ้ยแล้วผมไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยที่สุดคือตอนไอวีเซลฮะ ผมไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ผมก็เขียนใน Trailer Talk ไว้เยอะนะครับ <laughs> วีเซลปลดล็อกทุกอย่างครับ ราวกับตอนไอ เจมี่แลนนิสเตอร์ถีบไอแบรนด์สตาร์กลงจากหอคอยนะครับ มัน มันปลดล็อกเรื่องราวจนเรารู้สึกว่า แล้วต่อจากนี้ มันจะยังไงเหรอ หนังจะไปแบบไหนเหรอ ผมตกใจมากครับ ผมถึงกับ คือเราดู เอช บี โอ Go เนาะ ผมถึงกับต้องย้อนกลับไปดูอีกรอบนะครับ ยังไงสิ <laughs> เอ๊ะ ตอนเมื่อกี้ยังยังไงนะ ผมดูไปสามรอบนะครับ เฉพาะตรงนั้นน่ะ ฮะ อย่างนั้นเลยเหรอ เออ ผมก็รู้ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ มัน มันสนุกดี แล้วมันก็บ้าได้ใจดีครับ ตัวละครต่างๆที่ใส่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นบลัด บัตบัตบัตสปอร์ตป่ะ ใช่ไหมบลัดสปอร์ต พีซเมเกอร์ ไอ้ปลาฉลามไอ้น้องเรียกหนู ไอ้โปก้าดอท ไอ้ริกแฟลกเองนะฮะ ว่าทุกอย่างก็ตัวทุกตัวละครช่างมีสีสัน แต่หนึ่งสิ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือ โอ้ฮาร์ลีย์ควินเขาต้องใช้อย่างนี้นี่เอง เออ นี่ผมประทับใจมากครับ เพราะว่าเราดู Suicide Squad เนี่ย เราก็เห็นว่าใช่ฮาร์ลีย์ควินคือสิ่งดีงาม สิ่งหนึ่ง แทบจะเป็นสิ่งเดียวใน Suicide Squad แรก ผมดู Birds of Prey ผมก็ Birds of Prey ก็สนุกดีนะ แล้วก็ได้เห็นว่า อ๋อฮาร์ลีย์ควินเธอเก่งแบบนี้ เธอเตะ เธอต่อย เธอ martial art เธอทำนู่นนี่นั่นได้ ก็เก่งดีนี่ แต่พอมาอยู่ใน Suicide Squad ของเจมส์กันเนี่ย โอ้ฮาร์ลีย์ควินเก่งแบบนี้นี่เองครับ มันมีฉากฉากหนึ่งครับ ที่เป็น โอ้ยอียายฮาร์ลีย์ควินนี่ก็ทำเรื่องแบบ ทำเรื่องที่เชี่ยอะไรวะนี่เหมือนกันนะฮะ เออ ตอนที่ ตอนที่เธอใส่ชุดแดงใหม่ๆอ่ะ ผมแบบเฮ้ออีกแล้วเหรอวะ <laughs> แต่ฉากที่ผมจะรู้สึกว่าเออนี่มันคือการทำให้เราเห็นเลยอะว่าโหฮาร์ลีควินแม่งเหมาะกับทีมนี้จริงๆคือตอนอยู่ใน Suicide Squad แรกเนี่ย ผมรู้สึกตลอดเวลาครับว่าเอายายฮาร์ลีควินมาทำไมวะแล้วเขาก็พยายามใส่ฉากที่ดูเธอมีมันสมองเธอเป็นคนยุแยงตะแคงรั่วเก่งอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่มันก็ มันก็ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ป่ะวะเออมันก็ดูแล้วไม่ค่อย get เท่าไหร่อ่ะ แต่ ใน The Suicide Squad ฉากดอกไม้กระจายนะฮะ ฉากนี้ นี่คือฉากที่ทำให้เราเห็นว่าโอ้โหฮาร์ลีควินอยู่ในลีกเดียวกับซูเปอร์ฮีโร่ทุกคนได้แน่นอน มันเป็นฉากที่ทำให้ผมนึกถึงตัวละครตัวร้ายหลายๆตัวนะครับที่ มันมักจะมีหนังที่มีตัวร้ายซึ่งพวกพระเอกพยายามจะกักขังอย่างรัดกุมมากๆแต่ดันพลาดแค่ปลายขนนิดเดียวอ่ะโอ้โห แล้วมันกลับทำให้ตัวร้ายตัวนั้นสามารถแสดงอิทธิฤทธิ์ได้มหาศาล ไม่ว่าจะเป็นไอ้แมกนีโต ที่ แหมเหล็กมานิดเดียว ผงเหล็ก ทำให้กลายเป็นเม็ดกลมๆแล้วมันสามารถแหกคุกได้แบบ โหแมกนีโตเก่ง หรือตอนที่ ตอนที่เราดูกังฟูแพนด้านะครับ แล้วก็มันมีฉากไอ้ไอ้ตัวร้าย แหกคุกออกมาที่เป็นคุกที่ มันจะแหกได้ยังไงวะถูกไหมฮะมันถูกมัดเอาไว้แล้วก็มีแรดคุมอยู่แล้วก็มีบ่อลึกๆเออมันจะแหกออกมาได้ยังไง แล้วมีขนเป็ดขนเดียวอะล่วงลงไปแล้วมันก็แสดงอิทธิฤทธิ์ให้เราเห็นว่าโอ้โห มันเก่งแบบนี้นี่เองเนี่ย นี่แหละฮะฮาร์ลีควินเป็นแบบนั้นเลยฮะ โคตรเก่งเลย แล้วมันก็เลยน่าประทับใจมากครับเพราะว่า หนังเจมส์กันนะเขาคิดออกว่าเขาจะแสดงศักยภาพของฮาร์ลีควินให้เราเห็นแบบไหน ผมไม่ได้รู้สึกว่า Warner Brothers ต้องทำฮาร์ลีควินต่อได้แน่ๆเลย ผมว่าน้อยไปมันมันหวาดเสียวมากถ้าให้คนอื่นทำอ่ะ ผมกลัวว่าเจมส์กันจะไม่ได้กลับมาทำต่อนะผมอยากให้เจมส์กันทำอะไรก็ได้ต่อมากเลยก็ก็ทำดีมากอ่ะ ผมโพสต์เอาไว้ใน Facebook นะครับว่าหลังจากดู Suicide Squad จบเนี่ย เออผมไม่รู้จะไปตัดมันยังไงวะเพราะว่าอะไร ตัดหมายถึงตัดคะแนนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนดูไปเนี่ย เราก็รู้สึกกับ Suicide Squad ว่าเออมันก็บ้าดีเว้ยมันคาดเดาไม่ได้มันแบบโหมันเลอะเทอะได้สุดขั้วมันไปได้แบบสุดทางจริงๆแต่ถ้ามันหนังมันไปแบบ เอ่อ From Dusk Till Dawn หรือว่า Grindhouse ที่ควินติน ทารันติโนทำกับโรเบิร์ต โรดริเกซอะไรพวกเนี้ย คือมันจะบ้าแค่ไหนก็บ้าไปเถอะครับ แต่สารมันไม่ได้มีอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์นะมันก็ประมาณนึงมันก็จะได้ประมาณนึงสนุกดีมันดี แต่เฮ้ย The Suicide Squad เจมส์กันไม่ใช่เว้ย มันบ้ามาจนถึงจังหวะที่มันจะเล่าเรื่อง โอ้โห เอาตายเหมือนกันนะครับ เท่าที่ผมเคยได้ยินการพูดถึง The Suicide Squad มาเนี่ยผมจะได้ยินแต่คำว่าบ้าเพี้ยนคาดเดาไม่ได้เลอะเทอะ มั่วสุดๆอะไรทำนองอยู่ในอยู่ในโทนประมาณนี้ครับดังนั้นผมไม่ได้เตรียมตัวเอาไว้เลยครับที่จะรับ จังหวะที่ เนื้อเรื่องมันมีความหนักหน่วงจริงจังขึ้นมา แล้วจังหวะมันดีครับเหมือนมันเปลี่ยนเกียร์มันมาเกียร์บันเทิงให้เรากำลังบันเทิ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 งแล้วบทมันจะ shift เกียร์แล้วมันเปลี่ยนเข้าโหมดแบบจริงจังปุ๊บเนี่ยโอ้โห มันยิ่งเขาเรียกมันยิ่ง drive นะฮะมันยิ่งขับให้หนังแบบทรงพลังขึ้นไปอีกระดับหนึ่งสำหรับผมเลยนะ เออไม่ว่าจะเป็นพออแมนด้าวอลเลอร์ออกมาในฉากนั้น ความจริงจังความลับบางอย่างถูกเปิดเผยความรู้สึกของตัวละครบางตัวที่เกิดขึ้นณขณะที่ปฏิบัติภารกิจอยู่อะไรแบบเนี้ย โหมันยิ่ง มันยิ่งทำให้รู้สึกว่า อ้าว เพี้ยนตลกมึงก็ได้ แล้วบทพี่จะจริงจังซีเรียสขึ้นมาประเด็นพี่ก็เฉียบเหลือเกิน ผมรู้สึกเหมือนผมดู พาราไซต์อยู่ฮะ <laughs> มันมีไม่มากนักนะฮะเออมันมีไม่มากนักกับหนังที่ มันตอนบันเทิงมันก็ตลกเหลือเกินอ่ะเออตอนมันบ้ามันก็บ้าเหลือเกินอ่ะเออบทจะจริงจังพี่ก็จริงจังเหลือเกินได้เนี่ย แล้วก็แดกดันด่าอเมริกาอะไรแบบแบบ มีชั้นเชิงเนี่ย เออผมว่าไม่มีดาบอยู่มีคนทำได้มากนักนะ ถ้า Parasite ส่งชิงออสการ์แล้วสามารถได้ออสการ์ได้เนี่ย ผมว่าเราสามารถพูดถึงกับ Suicide Squad The Suicide Squad ของเจมส์กันแบบไม่ได้เป็นเรื่องตลกนะครับว่า เฮ้ยหนังเรื่องนี้ก็โฉงส่งชิงได้นะมันก็มามันก็มาครบทุกอย่างที่มันควรจะเป็นเลยนะ ทั้งบันเทิงทั้งลีลาต่างๆและสารสาระที่มันอยากจะเล่า และมีความเชื่อมโยงผูกพันกับสถานการณ์ บ้านเมืองจริงๆได้แล้วมันมันก็มามันก็มาได้เต็มที่นะฮะเออผมว่า นั่นยังไม่นับไอ้ดราม่าของตัวละครต่างๆนะครับดราม่าของตัวละครต่างๆที่ใส่มาเนี่ย ถ้าเราคิดแทนตัวละครยิ่งคิดยิ่งลึกอะฮะ ยิ่งคิดยิ่งลึกยิ่งคิดยิ่ง รู้สึก อื้อหือ เช่น Peacemaker กับคำว่า Peacemaker ของมันนะครับ เออผมไม่ผมไม่ผมไม่ มันพูดไม่ได้เลยเนาะถ้าจะไม่สปอยอ่ะ หรือไอ้ Polka Dot Man อ่ะ Polka Dot Man อาจจะพูดง่ายหน่อย Ratcatcher มันพูดมันมันมันโต้งๆอะเนาะถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ย Ratcatcher มันโต้งๆเรื่องแบบ มันมีทุกตัวนะฮะอายุเว้นพี่ปลาฉลามคนหนึ่งแล้วกัน <laughs> แต่ Polka-Dot Man เนี่ยก็ยิ่งคิดก็ยิ่งลึกนะฮะ เออ background ชีวิตเป็นแบบนั้น สิ่งที่มันต้องการ สิ่งที่มันรู้สึกณวันนี้ ความรู้สึกกับสิ่งที่มันเป็น ไอ้ Rick Flag อย่างเงี้ย จากตัวละครที่อยู่ในภาคที่แล้วที่แบนเหลือเกินเนี่ย โอ้ผม ผมตัดอะไรได้มั้งวะ เออ ผมนึก จะตัดอะไรฮาร์ลีควินน้อยไปหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ มันก็น้อยแต่มาก แต่มีบทบาทและมีอยู่ในจุดที่ โอ้โห สม เออ ไม่รู้ ใครรู้บอกผมทีฮะ ผมไม่เอา ผมเอาอะไรมันออกสักสักแต้มสองแต้มดี ผมไม่อยากให้เต็มอะ <laughs> ผมนั่งคิดอยู่ทุกวันนะฮะ เออ เราเอาไมเคิลลูเกอร์ไหม เราเอาแบบกูเกลียดเจมส์กันมึงทำแบบนี้ได้ไงวะ แล้วก็ตัดมันสักหน่อยไหม มันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าสิ่งที่ สิ่งที่ สิ่งที่เขาทำอันนั้นก็อแมนด้าไหม ก็กูก็เกลียดอแมนด้ามากๆ ในขณะที่เขาก็ทำได้ดีจนเราก็เกลียดมากๆนะครับ เออปลาดาวไหมปลาดาว มันใหญ่ไปหน่อย เออ ตัดสุกแบบวีเซลไหมผมว่าตัดเรื่องวีเซลดีกว่าไหม ผมอะชอบไอตัวถอดแขนมากนะครับ เออ ผมว่าชอบไอตัวถอดแขนมาก ผมบอกแบบนี้ดีกว่า เออ เพราะมันมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งในอดีตเนี่ย ชื่อว่า Mystery Man แล้ว Miss Mystery Man มั้งฮะ ผมชอบมากเลย และไอตัวถอดแขนมันมีอารมณ์แบบนั้นครับ ผมชอบจนมันจะแบบมันถอดแขนแล้วมันมันทำสิ่งนั้นน่ะ ผมแบบเชื่ออะไรวะ แล้วก็ทั้งตลกทั้งเวทนานะฮะ สังเวช <laughs> เทียบกับ Jungle Cruise อันไหนดีกว่ากัน โอ้ย ไอ Suicide Squad ดีกว่าครับ Jungle Cruise มันสนุก สนุกแบบเออมีความสุขอะไรแบบเนี้ยดู happy ดี แต่ว่าไอ้นี่มันครบเครื่องนี้เหลือเกินอ่ะเออมันครบเครื่องนี้เหลือเกิน จะตัดแบบโหดไปอย่างนี้เหรอ มันไม่ได้โหดไปดิ มันโหดดี เออ มันโหดดี เออ <laughs> พี่ถอดแขน <laughs> อ่ะ ตัดได้แล้วกัน อ่ะ ตัดได้ ตัดได้ อ่ะ ดังนั้นแล้ว ดังนั้นแล้ว The Suicide Squad สำหรับผมนะครับ อย่างที่พูดมาครับว่ายากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินในการให้คะแนน ผมบอกเสมอว่า Guardians of the Galaxy ดีนะ สนุกและชอบมากเลย แต่เหมือนมันขาดอะไรไปนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้รู้แล้วครับ มันขาดความโหด dark มันขาดความจิกกัดแบบเจ็บแสบที่ทำให้หนังกลายเป็นเรท R เจมส์กันทำไม่ได้ ถ้าอยู่กับ Marvel Studio เจมส์กันทำไม่ได้ถ้าหนังเรื่องนั้นอยู่กับดิสนีย์แต่เจมส์กันทำได้ถ้าอยู่กับ Warner และเขาก็เอาสิ่งนั้นมาทำให้มาทำให้เราเห็นครับว่าถ้าการเดียจะสมบูรณ์แบบเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้เขาทำได้จริงๆด้วยอ่ะไปเก้าเต็มสิบแล้วกันครับ <laughs>